เฮ้ยมันมา เจ็บเจ็บเจ็บมาสาหัสเลยขอบคุณครับราชานงได้เลยครับมันสาหัสนะมันสาหัสมาก
ผมเจ็บ
เฮียระเบิด
มันดักอยู่นะมันดักอยู่นะ
อุ้ยบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยมีตัวชิดนะมีตัวชิดนะ
ชุดเต็มตัวหนึ่งตัว
มีตัวชิดข้างล่างนะผีเฮ้ยกูถามมึงได้ยินกูพูดกันไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
เออมึงตอบหน่อยดิ
เลขอะไรเลขอะไร
กูบอกมีตัวชิดมีตัวชิด
เฮ้ยโดมีขับรถมาข้างหลังหนึ่งคัน
มึงต้องเอาปืน MC ไข่รุ่นไม่ค่อยไหวนะกูบอกก่อนนะ
ชิดแล้วชิดแล้วขับรถมาข้างล่างชิดแล้ว สองตัวมาแล้วข้างล่าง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 
กูไหวกูไหวกูไหวไม่ต้องห่วง กูก็โดดยิงเอากูก็โดดยิงเอา
ขึ้นมาแล้ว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 
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 เอ้ยมึงอย่าเพิ่งแหลมมึงรอกูเถอะกู
ขึ้นมาสองตัวนะขึ้นมาสองตัว
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาตียัง
เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาถ้ามันไม่ขึ้นมามันโดนรุ่นแน่ รอนะรอเราจะไม่ขึ้นหนีขึ้นข้างบนกันนะ
เล็งประตูทางออกไปอยู่
เฮ้ยมันมากูได้ยินเสียง3-4ตีน แขนใหญ่ลงแขนใหญ่ลง
เมื่อไหร่จะได้เข้าแคลนครับพี่
เฮ้ยมันมา เจ็บเจ็บเจ็บมาสาหัสเลยขอบคุณครับราชานงได้เลยครับมันสาหัสนะมันสาหัสมาก
ได้พี่ได้
มันสาหัสมันสาหัส
เจ็บเจ็บ
พี่ตัวชิดาพี่ตัวนึง
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูสามคนอ่ะกันให้รีบเข้ามาใครไม่เข้าอ่ะ กูมาสะดานะ
ตาย
ตาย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 สวย
สวยมากสวยมากสวยมากน้องสวยมากสวยมากเลยครับ
เต้นตายหนึ่งเต้นตายหนึ่ง
สวยน้องสวยสวยของเยอะป่ะตรงนั้นอ่ะ
ฟูพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้างล่าง
ระเบิดของระเบิด
กินแม่แหม่มกับนิโกรเข้าจริงหรอถ้าจริงเซิงกันมันเลย
อุ้ยเราสามคนตรงเนี้ยเราได้เปรียบเรามีตรงนี้บังให้มันต้องมาวิ่งชาร์จมันเสียเปรียบอยู่แล้ว
อยู่ข้างล่าง
ชุดเต็มเป่าใหญ่ลงอ่ะพี่เต็มเลย
มันจะเซตยงเซตใหญ่อยากโดนเซตหย่อ สามคนอย่าทิ้งกันนะเออไอ้ปืนไอ้เหี้ยเนี่ยแรงนะไอ้ที่มึงถืออ่ะไอ้100 แม็กอ่ะโคตรแรงเลย แบบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยอ่ะ แต่มาสดาระยะไกลแรง
ตัวนึงทางเข้าเมืองตัว
มันไม่กล้าขึ้นมามันไม่กล้าขึ้นมา
ผมล็อกก็อยู่ผมล็อกก็อยู่
กระโดดยิงเหมือนกูก็ได้นะเนี่ย มันเป็นบั๊กนะเว้ยเนี่ยที่กูทำอยู่เนี่ย เห็นปะมึงจะยิงไม่โดนแต่ว่าปืนจะออกทางกำแพงอะแล้วโดนด้วย
ผมไม่ได้ซวยธรรมดาแต่แม่งโคตรซวย
ทำไมครับนมผงทำไมครับ
ข้างล่างดักตัวนึงนะ
นมผงเป็นไรอ่ะ เฮ้ยกูได้ยินกูได้ยินนะกูได้ยินนะกูได้ยินข้างบนนะข้างบน
ตาย
บ้านฟ้าบ้าน
รอแล้วเฮ้ยใครเข้าหลังมันดิมันเข้าหลังมันดิไอ้เหี้ยมันสองตัวนะมันสองตัวนะมีมาสดัดตัวหนึ่งด้วยนะข้างล่างข้างล่างเออมันสองตัวมันไม่กล้ามาหรอกไม่ต้องห่วงเฮ้ยใครมีระเบิดวะมึงปาดิ
จะซื้อให้เพลงจะซื้อแบบ
ผวาน่ะผวาน่ะ
แบบตายกู
ตายพ่อมึงเอ้ยใครตายแก๊งเราอ่ะไปตาย
ที่ผมปาระเบิดอ่ะ
ปาหาพ่อมึงไงโง่ไอ้ควายเขาบอกให้เล็งให้เล็งให้เล็งช่วยเฮ้ยมึงมาช่วยที่เพื่อนเราตายอ่ะ
ได้พี่ได้
รอนะรอนะร้อยนัดนะรอนะมันโดนผีต้มมันโดนผีต้มเฮ้ยใครอีกคนนึงลงมาดิเอาสไนเอาสไนเอาสไนเก็บก็ได้นะกูว่ามารอเล่นข้างล่างไหม
พี่ให้ผมบอกซันในเกมผมโดนเอาหลังให้เอาไหม
โอเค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 
เออให้ผมโดนกับผมเนี่ยผมโดนกับเพื่อนสองคนนะ
เอาโอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่งเข้าไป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 อย่ามันรู้อย่าเพิ่งเข้าไปมันรู้แล้วมันรู้แล้วข้างบนต้องดันลงมาข้างบนดันลงมาข้างบนดัน
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้มึงต้องดันขึ้นมามันจะวิ่งขึ้นมาเอานะ
หนึ่งสองสาม
มันปาระเบิด
ระเบิดปาระเบิดมาปาระเบิดมาแล้วเต้นผมเจ็บ
เฮียระเบิด
มันดักอยู่นะมันดักอยู่นะ
อุ้ยบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาแล้วบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า
เฮ้ยระเบิดเอาไปไม่ดิ
ไอ้ตาไอ้ตามึงโง่ระเบิดนี่ตา
มาดักแล้วนะชิดเต็มเลยนะชิดเต็มเลยนะ
แบบในบ้านสัตว์กูขอเป็นดิ
เฮ้ยระเบิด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 
เห็นแล้วกูเห็นแล้วรถไม่ตายไม่เลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลด
ขอแล้วมึงไอ้ลาวยี่
ชิดแล้วชิดชิดชิดข้างในหนึ่งตัว
ตายอีแหม่มนะครับ
ผมไปตัวนึง
ตาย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 
ตายสวย
ควายนะครับไอ้กระจอกที่
ฮัลโหลเพื่อนเราต้องมาขึ้นแล้วสองคนอ่ะ
โอเคโอเคโอเคดู
เอาขึ้นแล้ว
เฮ้ย
มันต้องมาขึ้นแล้ว
ตัวนึงตัวนึงมันตัวกลางตัวกลางเห็นแล้ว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 
พ่อมึง
อย่าเพิ่งขึ้นนะเพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อน
โอเคโอเค
เอาอยู่ระเบิดยัด
เล็งดิมึงเล็งดิมึงเล็งดิไอ MC อ่ะมึงเล็งดิมึงเล็งดิ
เหี้ยกระแบไอ้สัตว์ไอ้สองเหี้ยกระผาพ่อไงเราลูกตีไม่ตายเขาไม่ไอ้เหี้ยต่อไอ้เหี้ยลาวไอ้เหี้ยมาลีแม่ตายไอ้เหี้ยลาวสัตว์เหี้ยหาพ่อไงบ้า
มาลีพี่มาลี
เพื่อนเพื่อนจะดันมาเดี๋ยวปาระเบิดให้
ตามไหม
นะครับบนมาลีนะครับไอ้สัตว์สองนะครับไอ้เหี้ยลาวพ่อตายเหี้ยพี่หาแม่
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
แตกแม่ก็ดำนะอีแหม่
ตรงกลางเนี่ยนะ
ตรงนี้ตรงนี้เลย
อย่างนี้
ดันเลยดันเลย
ตัวชิดตัวชิดตัวชิดตายตัวชิดตาย
สวยมากน้อง
ดันเลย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 
กูนกขู่มึงนี่เลย
ดันอยู่ขึ้นได้ปะ
ได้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 
มา
มีคนมานะมีคนมา นะ
มา
ตายพี่ตายตาย
สวย
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาเลยลงมาเลยลง
ลงมาเลยลงมาเลยตายหมดตายหมด
สวยเก็บเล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 ยน้องเก็บเลยของเยอะมาก
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ของเยอะมากนะกูบอกก่อนนะ MP M5 นะ
ตาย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 
สวยสวยมากสวยมาก
พี่แมมพี่แมมข้ามไปแล้วพี่
ตายปะ
พี่แมมผมข้ามไปแล้วพี่มันที่
ลงไปไหม
ผมตายว่ะ
ระเบิดดิระเบิดปลาลงไปดิ ไอ้ มึงจะเดี๋ยวขวางระเบิดทำไมล่ะไอ้เหี้ย
แก๊งมึงหมดแคนมึงหมดแน่แมม แคนมึงจะหมดแล้วเหลือแค่สองปาระเบิดปาระเบิดโง่จัดปาระเบิดโง่จัด
DX 15อันอ่ะ
โอ้โหไอ้มึงรีบลงมาดิ
ปาระเบิด กำแพงร้องกับบังระเบิดบังระเบิดพ่อ
เอ้ยปืนไอ้นั่นมึงแรงมึงนั่งห่วงหรอก เก็บกระเป๋าดิ มึงเก็บกระเป๋าดิ
มาแล้วมา23แถว3
เออมึงขึ้นมาก่อนมึงเดี๋ยวเราค่อยถามของเยอะมากของเยอะมาก
หน้าเมืองดัก3ตัวเลย ชุดเต็มตามเข้าไป2แล้วพี่
เฮ้ยผมกำลังเข้ารอผมก็ได้รอผมก็ได้
มันขึ้นมามันช้ามันเสียเปรียบอยู่แล้ว มันเสียเปรียบอยู่แล้วมันเสียเปรียบอยู่แล้วนี่กูเองมึงค่อยปาดกูบอกให้มึงออกไปปาดมึงค่อยออกไป โอเคป่ะกูบอกให้มึงออกไปปาดมึงค่อยออกไป
หาไปใช้ไอ้
ขึ้นแล้วนะขึ้นไป2ตัวนะ
เออมันไม่กล้ามาหรอกมันเสียเปรียบกูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้เยอะ
ใครได้เกิดนอกเมือง
พี่อยู่หน้าต่างยิงคอมาได้นะขึ้นตรงถนนเลย
ไม่ต้อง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 
หลังสองตัวนะ
รีบเข้ามารีบเข้ามาเฮ้ยมึงยิงหน้าต่างคอไปดิไอตัว500นัดอ่ะ
พี่หน้าต่างคอ
เอา M4 ไข่คอไปดิ
ตาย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 เต็มตาย ตรงหน้าต่าง
มึงยิงกับไอ้นี่ออกดิมึงยิงกับไอ้นี่โล่ไม้ออกดิ เออคอยเพื่อนดิมึงเอา M4 คอยเพื่อนกันได้นะ M4 กูทิ้งอยู่ข้างล่างน่ะ
หน้าเมืองมีนะหน้าเมืองมีคนชื่ออยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยมากน้องสวยมากครับ
3ตัวพี่3ตัวข้างล่าง
มึงรีบมาเคลียร์ข้างล่างดิเฮียมันไม่กล้าขึ้นมามันเสียเปรียบอยู่แล้วพวกดันน่ะดันลงอ่ะ
อยู่ข้างล่างข้างล่างอ่ะดันขึ้นไปเลยมันหันหลัง ยิงเลยยิงเลยพี่ยิงเลยคนนั้นไม่ยิงอย่างที่อยู่หลังโลก
หมดยังหมดยังเข้ามายังช่วยเพื่อนดิยิงช่วยเพื่อนดิ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งชุดเต็มตาย
ลงไปดิไอเนี่ยไอตัวปืนหลายโลมึงแกล้งลงไปดิเฮ้ย ลงไป
กระสุนหมดพี่หมดจัดเลย
พอดันเอออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้
ยิงผีก่อนไหม
เดี๋ยวครบช่วยเพื่อนก่อนมึงอยู่ตรงนั้นไว้นะ
เดี๋ยวผมดูขวาให้
ครบไว้ให้เพื่อนดี
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
สวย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 มากน้อง
สวยสวย
มึงครบไว้นะมึงครบไว้นะ
อุ้ยของบึ้มเลย
ไหนไหนไหน
นะพี่อย่ามาอย่าลงพี่อย่าลงพี่อย่าลง
โอเค เฮ้ยกูมีโล่เฮ้ยมึงมาเอาโล่ดิไอเนี่ยเมื่อ มาโลมาโลที่9อันเนี่ยเฮ้ยใครอ่ะมึงมาเก็บโล่ตรงกูดีมึงเปลี่ยนปืนดิมึงไม่เปลี่ยนปืนน่ะน้อง
ผมขึ้นได้ปะผมขึ้นได้ปะ
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้เฮ้ยมึงกันไว้ดิไอตัวนั้นน่ะเพื่อนเราอ่ะ ขึ้นได้ขึ้นได้น้อง
ชุดเต็มหน้าผมนะ
เลขมึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
20 20ด้านล่างชั้นหนึ่งตัวเดียว
22
ตัวเดียว
22 22
เฮ้ยมึงรับตี้ดิมึงรับตี้หน่อยมึงรับตี้หน่อย
19 19แถว3 19แถว3
เฮ้ยมึงรับตี้ดิใครอ่ะ APXX อ่ะมึงขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อน มึงขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อนดิ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ตายเกือบตาย
เราต้องขึ้นมาก่อน
เลขฮัลโหลครับเลขอะไร
เฮ้ยเก็บโล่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 
14
25แล้ว25แล้ว
13แล้ว
22แถว2พีเอสอ่ะพีเอสน้ำหน้าพีเอสน้ำหน้า
เฮ้ยมีคนจะขึ้นมีคนจะขึ้น มาอยู่ตรงกูมาอยู่ตรงกูมาอยู่ตรงกูเอ้ามึงไปไหนกันวะ
13ครับ13 13แถวแรก
13อ่ะตีไปแล้วครับตีไปแล้ว มีใครไหมครับ
สกาสกา
เดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวง
ได้ได้
เจ็บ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 มึงออกเอาหลังกูเลยเดี๋ยวกูบอกให้มึงปาดมึงค่อยปาดเพราะกูยิงฉลับได้ ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ มันไม่กล้าขึ้นมาหรอกเราได้เปรียบเว้ยมันยิงกำแพงมันจะเห็นมันจะเห็นกูมันยิงกูยิงกำแพงเอ้ยมันจะยิงกำแพงกูอะแต่กูยิงโดนมัน
โอเคโอเค
เฮ้ย QBZ QBZ เจ็บเจ็บมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันยิงมันเจ็บหนัก
โอ้โหเชื่อกล้องหายวะ
กล้องไงคุณแปดเหรอ
ใช่ใช่พี่คุณแปดหาย
อยู่แถวข้างล่างอยู่แถวข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวผมเก็บซันแป๊บนึงลงไป
ทางเข้าประตูทางเข้าประตู
เฮ้ย
เฉยสัตว์
มึงเก็บโล่ไปดิไอ้นั่นน่ะมึงไม่มีกระเป๋าเหรอ ไปเก็บกระเป๋าอะไรก็ได้เลยเก็บโล่ไปเก็บโล่ไปรอเราอิ่มด้วยกันแล้วเราค่อยไป รอมันโดนตัวผีอยู่ไม่ต้องรีบไปนะเดี๋ยวมันโดนชาร์จ
ใช่ไหมคุณแปดเนี่ยเจอคุณแปดละ
ใครไม่มีโล่ต้องการโล่บอกกูนะ เฮ้ย
การเด็กอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดู
ดีกูมีดีกูมีเลข
โอเคพี่
ลงเอ้ยไม่ต้องเลขลงเก็บ
โอเคพี่รออยู่
เสียท่านอะ
สวยผมขึ้นต่อละ
เฮ้ย
คุ้มที่มาลีดิสหน่อยสิโหล
หนีดิ
ปาระเบิด
รอก่อนผมเอาสไนก่อน
เดี๋ยวมึงแอดเฟซกูมา
โอ้ชิ้นเอามืออย่างเยอะ
เจ็บเจ็บเจ็บหัวสะบัดเอ้าไอ้กูอยู่คนเดียวเหรอ เอ้า เฮ้ย
ไม่ใครตัวชาลงอยู่พี่มาลีใคร
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ต้องดันลงไป เฮ้ยมาสดากับสกาไหนแรงกว่ากันวะ
สกามาสดามันโรยอย่างเดียวพี่มันโรยอย่างเดียวมาสดา
เฮ้ย
ตอนนึงพี่ขวามือ
เฮ้ยเต็นเข้าแล้วเต็นเข้าแล้วข้างในเต็นเข้าแล้วเต็น
เต็นใช่ไหมพี่เต็นใช่ไหม
ผีตกมันโดนผีตก
มึงเออเลย
ข้างล่างเยอะมาก
เต็นตายเต็นตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมลง
เฮ้ยแขนใครแขนใครจะโผล่นะ เฮ้ยมึงรอออกขวาเลยมึงรอออกขวายิงช่วยกู
โลเจ็บ
ไม่มึงอยู่ตรงไหน มึงอยู่ฝั่งขวาเลยเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูไม่ไหวเดี๋ยวค่อยดันมึงอยู่อีตรงกำแพงนึงดิ เออนั่นแหละนั่นแหละอยู่ตรงทางขึ้นตรงนั้นเลยมึงไปอยู่ดีสองคนเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้เอง
ตายตายตัวปัดดีตาย
เออมึงรออยู่ตรงนั้นเลยพวกมึงรออยู่ตรงนั้นเลย ดูบุหรี่แป๊บ
เฮ้ยไอ้รถมึงแอดเซฟมาเซฟมา
ไปไหนพี่ไปไหน
มึง แอดเซฟมาดิ
ไปไหนอะพี่ไม่ยังอะ
ไอ้โดนแตกโดนแตกตัวโดนแตกก่อนนะ
มันอยู่ข้างล่างนะ กูเห็นมันวิ่งกูเห็นมันวิ่งกูเห็นมันวิ่ง
ชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็มเข้าแล้วชุดเต็มเข้าแล้วเออ
แต่ไม่กล้ามาเต็มไม่เข้าไม่เข้ามา
ชีดาพี่ชีดาชีบ้านเด็กแล้ว ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย แค่เราต้องลงเยอะนะถ้าอยากได้ของนะแค่เราต้องลงเยอะกว่านี้ ไม่กล้าขึ้นมาเฮ้ยมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาเฮ้ยมึงมากำลังเสริมสองคนมาหน่อยกำลังเสริมสองคนมาหน่อยมันกำลังจะขึ้นมาชุดเต็มชุดเต็มสกา
ก็ใหม่เดียวกันลงก็ใหม่เดียวกันเว้ยเชื่อกูดิ เรามาพร้อมเกียร์ด้วยพร้อมเกียร์ด้วยพร้อมเกียร์ด้วย ไอ้เหี้ยพร้อมเกียร์นี่เว้ย
ขับรถตัวเลยพี่ขับรถตัวเลยนะ
ไม่กล้ามาหรอก
เอามา
เต็มเยอะมากเต็มเยอะมากข้ามมือก็ได้ข้ามมือก็ได้
ชุดเต็มสามคนเลยชุดเต็มสามคนเลย ตายตายชุดตายหนึ่ง
เราได้เปรียบนะเราไม่ต้องออกไปนะ มึงปิดใหม่มันดิ
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วปิดแล้ว
ตลาดบาลีก่อนนะครับสาบานนะครับไม่ด่าเด็กเที่ยแบบนะครับไอ้สัตว์แบบกูนอนไม่หลับเที่ยกันสอนเที่ยลาลูกติ
จะลากผีมาทำไมวะเพื่อน
แม่แม่ตุ๊ตานะมาตุ๊ตานะแม่
พี่บอสเดินมาเนาะ
เออช่างมัน มันล่อบอสมาหรอ
ใช่ใช่
เราต้องยิงบอลนะเราต้อง
มันล่อบอสมา
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไม่ต้องห่วง
โดนบอสตบ
ตายตายตัวขับรถตาย
โดนบอสตบพี่โดนบอสตบ
กันจะยิงจะยิงกัน
มึงรอเอาไปบ้านนะถ้ามันขึ้นมา
พวกเรา
บอสขึ้นมาพี่บอสขึ้นมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยยิงบอสดิยิงบอสดิ
นะขึ้นมีข้างบนพี่ขึ้นมีข้างบน
มึงโดนบอสแน่โดนบอสแน่จะลากบอสไปหามึง
บอสขึ้นมานะบอสขึ้นมานะบอสขึ้นมานะ
บอสไม่ขึ้นมาแล้ว รอยิงตรงนี้
บอสแล้ว
รอยิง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 
ชุดเต็มชิดชุดเต็มชิด
ตายตาย
บอสตาย
ผมได้ผมลงมาใหม่แล้วผมโดน
โดนบอสบอสขึ้นไปแล้ว
โอ้กระสุนหมดว่ะ
ซื้อดิมาอะไรหมดอะไรหมด
เอวีดีพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
แค่เราลงมาแล้วแค่เราลง
ชุดเต็มเข้าหน้าเมืองยิงได้ปะ
36เลข36เลข36
เลขอะไรนะ
มันโดนบอสโต้พี่อ่ะ
36 36
เฮ้ยมึงรอดูทางขึ้นดิ
เลขอะไรอีก
36
36ตีไปแล้วนะ
ไม่ขึ้นแล้ว อ๋อขึ้นแล้ว เฮ้ยเนี่ยเราอยู่นอกเมืองเข้าพร้อมกันเลยเนี่ย
เฮ้ยใครใช้ปืนในนั้นน่ะใครใช้ปืนอักอ่ะเอ้ยมึงเล่นมาซูเซอร์ดิ ลูกซองเนี่ย
พี่ได้ เฮ้ย
ตาย
สวย
ไม่ต้องยุ่งของเอ้ยมึงหิวอะไรแหละกูอยากรู้เนี่ย มึงดูชื่อก่อนใครยิงมึงดูชื่อก่อนได้ไหม
เฮ้ยเราเข้าก่อนได้ป่ะคนที่อยู่หน้าเมืองอะเราผมด้วยดิ
ให้ผมเล่นลูกซองใช่ไหม
เออไม่ต้องยุ่งกับของเลย
ไม่สนายครบไม่ได้นะสนายครบไม่ได้ก็สุดหมดแล้วนะผมบอกก่อน
ได้เดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้
โอเคพี่
มึงดูไว้มึงดูทางขึ้นไว้
ดูอยู่ ตายผมเก็บเข้าในตู้ก่อนไหม
เฮ้ย
ไม่มึงเก็บไปดิพวกของอะเอามึงเอาของไปเลยเอาของไปเลย
เดี๋ยวเก็บเข้าตู้ให้
ไปดูทางขึ้นดิไปดูทางขึ้นดิ
ได้พี่ได้
อีกฝั่งนึงอีกชั้นนึงอีกชั้นนึง พวกมึงแคมไว้ได้ปะเดี๋ยวกูมาอีกรอบ พวกมึงแคมไว้ได้ไหมกูถามเนี่ย
ได้ครับได้ครับได้